โอเคผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยผมวันนี้ก็จะมา สอนคอมโบของดาบบิ๊กมัมแล้วก็หมัดแวมไพร์นะทุกคนนะเป็นเซตที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายมากๆทุกคนนะใครที่อยากลองเล่นก็สามารถจัดเซตตามนี้ได้เลยนะทุกคนนะก็จะมี หมัดแวมไพร์แล้วก็ผลมืดหรือผลน้ำแข็งหรือผลอะไรก็ได้ที่ผมสตาร์ทนะทุกคนแล้วก็เป็นดาบบิ๊กมัมนะทุกคนนะสำคัญที่สุดก็สามสิ่งนี้นะคนนะใครที่ไม่มีก็ สามารถไปหามาได้นะคนเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะดาบบิ๊กมัมนะคน แต่หมัดแวมไพร์ก็ค่อนข้างจะต้องใช้เวลานิดนึงนะผมว่าแล้วก็ส่วนคอมโบเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะเล่นง่ายมากนะคนนะเพราะว่า มันเป็นคอมโบที่ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคนเพราะว่าเรามีจังหวะของผลมืดมาบวกด้วยนะคนเพราะว่าผลมืดเป็นผลที่ เปิดจังหวะได้ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะคนนะก็สามารถเล่นบนอากาศได้สามารถเล่นบนพื้นได้สามารถเล่น อะไรได้หมดเลยนะผมว่ายกยกเว้นบนบนอะไรบนน้ำใช่ไหมบนน้ำลาวาด้วยนะเออ คือถ้าแบบ ไม่ใช่เผาปลานี่คือเรียบร้อยเล่นบ่ได้เลยนะข้อดีของดาบบิ๊กมัมนะคนนะก็คือมันสามารถ เจาะเคนได้อย่างโคตรเวอร์ทุกคนนะ skill ของ skill X ของมันนะค่อนข้างจะดีมากๆนะคนระยะไกลก็ได้นะคนระยะใกล้ก็ได้นะผมว่าแต่ระยะเอาจริงที่เขาเล่นก็เป็นระยะไกลนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ sniper อะไรประมาณนี้ทุกคน ระยะไกลจัดแต่แบบรัศมีรัศมีการแบบ การโดนอะโคตรแคบเลยนะมันแคบจัดๆเลยนะทุกคนนะใครที่แบบไม่แม่นก็อย่าเพิ่งมาเล่นแล้วกันนะผมว่ามันต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะผมว่าผมก็ยังไม่แม่นเหมือนกันนะ ยังแบบเออยังควบคุมไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะทุกคนเออแต่ก็อาจจะมีแบบ เออแบบวืดบ้างอะไรประมาณนี้คนผมก็ เออต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะถ้าใครที่แบบเห็นแบบเออไอ้เหี้ยมึงสอนคอมโบแต่มึงยิงไม่โดนไอ้ใช่ไหมเออประมาณนี้เลยนะคือแบบมันยิงโดนยากนะทุกคนผมขอบอกไว้ก่อนนะก็จะประมาณนี้นะของแต่งที่ผมใช้เนี่ยเป็นผ้าคลุมคาตาโครีทุกคนเอามาบวก damage ดาบ อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ status เนี่ยผมอัพเป็นสายดาบทุกคน ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับเซตนี้นะ ก็ลองจัดดูนะคนประมาณนี้ แล้วก็ส่วนเผ่าเนี่ยก็ใช้เป็นเผ่าไหนก็ได้นะแล้วแต่สะดวกเลยเผ่าเนี่ยผมไม่อยากจะยุ่งอยู่แล้วนะ เผ่าเนี่ยก็ตามมีตามเกิดเลยทุกคน ถ้าใครชอบเผ่าปลาก็ใช้เผ่าปลา ใครชอบไซบอร์กก็ใช้ไซไซบอร์กไปด้วยนะ ผมก็แนะนำประมาณสองเผ่าสามเผ่าทุกคนก็คือเผ่าอ่าสกายแล้วก็เผ่าไซบอร์กแล้วก็เผ่า อ่าเผ่าปลาทุกคนประมาณนี้ผมสามสามเผ่าหลักๆนั้นที่ผมแนะนำนะ ใครที่แบบ คิดว่าเออเล่นเผ่าไหนดีแนะนำเผ่าหน่อยก็สามเผ่านี้นะคือมันโหดสุดในรุ่นแล้วนะผมว่า <laughs> คือแบบเผ่าแบบเผ่าอื่นๆที่ผมที่เขาเล่นกันผมว่ามันยัง basic อยู่นะ อย่างเช่นเผ่ามนุษย์เนี่ยผมว่ามันมันบางเกินไปแล้วคนมันโดนคอมโบชุดเดียวตายเลย คือแบบ หวานเจี๊ยบเลย <laughs> เล่นกับเผ่ามนุษย์นี่หวานเจี๊ยบเลยนะ แต่แบบถ้าถ้ามันไม่โดน nerf นี่มันแรงจัดเลยนะ คือแบบมันเก็บ stack อะ แล้วมันแบบผมเคยโดนสอง skill ตายเลยบางทีนะตอนเจอกับผลมังกรตอนนั้นที่แบบมันยังไม่โดน nerf นะเผ่ามนุษย์อะเออมันเก็บ stack ง่ายจัดอะตอนนั้นนะ แต่นี้ก็โดน nerf จัดเลยนะเผ่าปลาก็โดน nerf เลยทุกคน โอเค ประมาณนี้ผมสำหรับอ่า เซตของเรานะ ก็ผมน่าจะพูดมากแล้วนะ ก็ไปดูคอมโบเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคไปลี่ ประมาณนี้สำหรับคอมโบนะ ผมว่าค่อนข้างจะง่ายนะทุกคน ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคนนะ ก็น่าจะเล่นได้มือใหม่ก็น่าจะเล่นได้ทุกคนมัน basic อยู่แล้วนะ แล้วก็เรื่องความแม่นเนี่ยผมว่าใครที่อยากเล่นก็เล่นได้นะคนพวกแบบ skill X นะผมว่า แต่ถ้าไม่ไม่ใช่ skill X บางคนก็ไม่ one shot นะ เพราะว่ามันมีค่าหัวเกี่ยวด้วยนะคน ก็อาจจะมีแบบค่าป้องกันเลือดอะไรประมาณนี้มันเพิ่มขึ้นมานะ ใครที่แบบ ไม่มีเผ่าไซบอร์ก ก็จะ เล็งให้มันแม่นหน่อยแล้วกันเออประมาณนั้น โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับคอมโบแรกนะ ไปดูคอมโบสองเลยแล้วกันนะคน โอเคไปลี ประมาณนี้สำหรับคอมโบสองนะ เพราะว่าน่าจะเล่นง่ายกว่าคอมโบแรกนะผมว่านะทุกคน มันมันเล่นง่ายกว่า เออจริงมันเล่นง่ายกว่า ผมยอมรับเลยอันนี้มันเล่นง่ายกว่า แต่มันจะได้เติมแบบ skill มานิดหน่อยทุกคน เออ มันเติมมานิดหน่อย one shot ได้ง่ายขึ้นด้วย นะ โอเค ประมาณนี้สำหรับคอมโบสอง ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะทุกคน ถ้าใครให้ผมทำไฮไลท์ก็สามารถ คอมเมนต์มานะคนนะ เดี๋ยวผมจะทำไฮไลท์ให้ดูนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมว่าผมน่าจะว่างแล้วนะ ผมว่าจะทำไฮไลท์ได้อยู่นะ ก็คือมัน ผมจบจากรอดอแล้วสอบอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วทุกคนก็คือ ชิลอยู่แล้วนะทุกคนนะ ก็จะลองแบบเล่น ในมือถือยาวๆเลยนะก็จะไปหาไฮไลท์บางทีก็เล่นอัดในคอมหาไฮไลท์เหมือนกันนะทุกคนผมเล่นได้ทั้ง ผมเล่นทั้งในคอมในโทรศัพท์ด้วยนะตอนนี้คือชิลแล้วทุกคน โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยทุกคนนะก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย